พระเจ้าต้องการให้มนุษย์กลับมาเป็นลูกของพระองค์เหมือนเดิมก็เลยต้องเตรียมทางให้มนุษย์บังเกิดใหม่กลับมาเป็นบุตรพระเจ้าเรามาดู เราดูนะคะมนุษย์ที่มีเวรกรรมพระเจ้าอยากจะช่วยให้เป็นคนที่ไร้เวรกรรม นะคะกลายเป็นคนนี้ไปต่อมาค่ะ ลูกในตอนสมัยโมเสสเนี่ย มีการภัยพิบัติเกิดขึ้นและภัยพิบัติสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าบอกว่าให้เขาเอาแกะมาหนึ่งตัวเป็นแกะที่ไร้ตำหนิแล้วฆ่าแล้วก็เอาเลือดมาทาที่วงกบประตูนะคะแล้วทูตแห่งความตายจะผ่านไปถ้าเห็นเลือดก็จะผ่านไปเหมือนโบสถ์เราเนี่ยเห็นผ่านไปเลยนะคะไม่กล้าเข้ามาอ่าต่อมานะคะเพราะต่อมาเลยค่ะ นะคะเนี่ยค่ะบ้านเป็นอย่างนี้บ้านคนอิสราเอลนะคะแกะตัวนี้นะคะ ก็บ้านไหนก็ฆ่าแกะตัวหนึ่งฆ่าฆ่าเสร็จเรียบร้อยเอาเลือดมาป้ายที่ประตูเห็นไหมอ่าต่อมาก็เลือดของแกะปัสกาก่อนที่เขาจะออกจากอียิปต์ไปได้เขาต้องมีเลือดแกะปัสกาทาที่วงกบประตูเพื่อให้ความตายผ่านพ้นไปและเขาถึงจะออกมาได้นะคะ แล้วก็เราก็ได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นแกะปัสกาและพระเยซูคริสต์นั้นเป็นแกะของพระเจ้าผู้ยกบาปของโลกนะคะ เพราะว่ายอห์นได้บอกว่าอะไรจงดูพระเมสสโปดกหรือลูกแกะของพระเจ้าไอ้คำนี้มันยากนะคะเมเมสสโปดกเนี่ยนะคะจงดูลูกแกะของพระเจ้าผู้รับความผิดบาปของโลกไป ลูกแกะของใครคะ ของพระเจ้าตั้งแต่ตัวแรกก็ของพระเจ้าหามาให้เราไม่ว่าตอนอับราฮัมก็พระเจ้าจัดเตรียมและนี่กำลังให้เห็นว่าพระเจ้าจัดเตรียมของจริงละอันนั้นเป็นเงาทั้งนั้นนะคะและพระเยซูก็คืออาดัมคนที่สองหรืออาดัมคนสุดท้าย เราดูนะคะพระเยซูกับมนุษย์ที่มีเวรกรรมนะคะก็คือพวกเราตำแหน่งของพระองค์ไม่มีเวรกรรม และเรามีเวรกรรมพระองค์ต้องการให้เราแลกเปลี่ยนที่กับพระองค์ นะคะ พระองค์บอกว่ามาเอาบาปของเจ้ามาแล้วก็เอาความถูกต้องไป แล้วก็พระองค์นั้นก็เข้าไปรับบาปแทนเราต่อมาค่ะ พระองค์นั้นต้องถูกลงโทษนะคะพระองค์ถูกตัดสินแบบไม่ยุติธรรมคนนี้เป็นผู้ร้ายนะคะอุกฉกาจมาก แต่เขาบอกว่าให้เลือกเอานะวันนี้เป็นวันพิเศษเลือกเอาระหว่างคนนี้กับคนนี้ ปิลาตคิดว่าเขาจะเลือกพระเยซูแต่ทุกคนเลือกใครคะ เลือก บาราบัส พระเจ้ากำลังทำกิจพยากรณ์กับเราว่าไม่ว่าเราจะเลวขนาดไหนพระองค์ก็มาตายเพื่อเรา ไม่ว่าเราจะทำบาปขนาดไหนพระองค์ก็ยอมยกโทษแล้วก็ตายแทนที่เราไปแล้วเอเมนไหมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดมากว่าบาปของฉันเนี่ยพระเจ้ายกโทษไหม ยังไงก็ยกโทษเพราะว่าพระองค์ทำเสร็จแล้วด้วยเพียงแต่เราเชื่อเท่านั้นเองต่อมาค่ะ พระองค์ถูกตียับเยินเห็นไหมคะ พระองค์เลือดกระจายเลย และเลือดของพระองค์เป็นเลือดบริสุทธิ์ที่มาจากพระเจ้า ต่อมาค่ะพระองค์ต้องสวมมงกุฎหนามถูกเยาะเย้ยนะคะเลือดออกทั้งตัวใส่เสื้อคลุมไว้พอถึงเวลาแห้งเขาดึงกระชากออกเหมือนโดนพลาสเตอร์กระชากออกไป พระองค์ต้องแบกกางเขนนะคะ พระองค์เหนื่อยพระองค์ไม่มีแรงต้องสวมมงกุฎหนาม และพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นคนวางชีวิตของพระองค์ลงไม่มีใครที่จะบังคับได้แต่พระองค์ต้องการที่จะวางชีวิตของพระองค์ลงให้กับเราทุกคน และพระองค์ก็ต้องถูกแทงที่มือและที่เท้านะคะตรึงกางเขน และพระองค์นั้น เครียดนะคะแล้วก็พระองค์ก็อยู่สภาพนั้นด้วยความเต็มใจถึงแม้ว่ามันมีความเครียดมันมีอะไรเกิดขึ้นแต่พระองค์เต็มใจและพระองค์ยังบอกว่าพระเจ้ายกโทษให้กับพวกคนเหล่านั้นที่ทำกับพระองค์เพราะเขาไม่รู้เพราะพระองค์ตายเพื่อพวกเขาด้วยนะคะ และเนี่ยค่ะคือพระองค์ถูกตรึงบนกางเขนไม่ว่าเป็นบาปอะไรของเราหรือความรู้สึกอับอายของเราความรู้สึกเราถูกกล่าวโทษพระองค์รับไปหมดแล้วนะคะที่กางเขนและพระองค์ก็ตกนรกและพระองค์ก็ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วนะคะ